ครับ ผมช่างสอนนะครับ วันนี้ก็มี มาย้ำชามคลัตช์ M slash นะครับ ก็ให้ดูครับก่อน ก่อนถอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงนะครับ ครับมันหลวมนะครับ เดี๋ยวพอเราย้ำเสร็จแล้วเราก็จะมีถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวจะนำไปย้ำครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบเข้าไปแล้วนะครับ การประกอบต้องดูว่า คลัตช์จะทำงานได้ดีหรือไม่ดี เราก็ลอง test ดูนะครับ โดยการขึ้นแม่แรงหนุนล้อให้ล้อหลังลอยนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปถึงเกียร์หกนะครับ เข้าไปที่เกียร์หกแล้วเราก็ลอง test ดูอ่ะช่วย test เลยครับ บีบคลัตช์ให้จมแล้วก็หมุนเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนี่นะครับ นี่นะครับต้องฟรีครับ หมุนยาวๆครับ หมุนยาวๆหมุนยาวๆไปเลยครับ โอเคโอเค อ่าหมุนอีกทางหนึ่ง หมุนไปอีกทางหนึ่งครับ แล้วยกไปยกมา ครับ แบบนี้คลัตช์ทำงานดี ลองปล่อยคลัตช์ครับ ปล่อยคลัตช์แล้วหมุน ยกดูครับนี่ครับ นี่คือคลัตช์ที่จับดี นะครับ ก็ตอนนี้ก็ modify ชามคลัตช์ให้แล้ว แล้วก็คลัตช์ก็สามารถ จากดีและใช้งานได้ดีนะครับ นี่คือรถ M slash นะครับ M slash ครับ modify ชามแล้วก็ย้ำชามคลัตช์มาใหม่นะครับ ดีแล้วครับ ครับแล้วตอนนี้ก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ครับ แล้วเราก็มาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ครับ เครื่องติดแล้วครับ ครับ ก็เงียบแล้วครับ ครับ ครับ บีบก็ปล่อยเสียงเดียวกันครับ บีบคลัตช์ปล่อยคลัตช์จะเสียงเดียวกันนะครับ ทีแรกดังก็ครับเวลาบีบ แล้วก็จะเงียบพอเราปล่อยคลัตช์ก็จะดัง ตอนนี้บีบก็ปล่อยก็เสียงเดียวกันแล้วครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคจบ นะครับ M slash คันนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ